ท่านสาธุทธบริษัททั้งหลายในตอนนี้ก็อยางให้ชี่อว่ากรรมสรุปกรรมควายต่อหมายความว่าเรื่องกรรมของควายยังไม่จบเป็นอนุนว่าพราะอาศัยที่พระท่านมาหาหรือเรื่องการเลี้ยงปลาเพราะว่าไิญาติโยมของท่านอยู่ทางสายใต้ขุดบ่อเลี้ยงปลา ท่านถามว่าทํำยังไงปลาจึงจะอ้วนสมบูรณ์ดีปลาจึงจะไม่มีโรคไข้แตดาคาท่านเห็นว่าอาการนี้เป็นเรื่องของบาปก็เลยไม่ยอมหาหรือด้วยแต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธแต่คินที่รู้ว่าบาปผมไม่คิดไม่เชิยยงนั้นเป็นการรักษากําลังใจกันก็ตอบกับท่านว่าผมไม่มีความรู้เรื่องนี้ครับ เพียงแค่กระทบนิดเดียวบรรดาท่านพุทธบริษัทเขายัางนำลงไปในขุมนรกแต่ลงทางไม่ทันจะถึงไปหน่อยเดียวก็ขับตัวไปไม่ได้เรื่องเศษของกรรมในบรรดาท่านพุทธบริษัทนั้นหลายเือเป็นกรรมที่เราไม่ได้ทำแต่ว่าคนอื่นเขาจะให้ทำ เราก็ยับยั้งเราไม่ทําตามเขาแต่กรรมนี่มันก็พางโง่เหมือนกันมันก็พาเดือดร้อนอยังมันจะเล่าความย้อนหลังให้ฟังสักเรื่องหนึ่งเมื่อปีพศออ .2508 ว่าตั้งแต่พศ .2503 เป็นต้นมาออกมาจากกรุงเทพหวังจะเข้าป่า พ่อเบื่อความวุ่นวายของคนเบื่อความวุ่นวายของพระความจริงคนและพระเขาไม่ได้วุ่นวายแต่ใจเรามันวุ่นไวายไปเองตามปกติของชาวโลกเขาก็เป็นอย่างนั้นเวลานั้นจิตยังชั่วอยู่เห็นว่าคนนี้มีความวุ่นวายมากและพระที่บวชเข้ามาก็มีความวุ่นวายมากที่คิดอย่างนี้จิตชั่วเพราะไม่ยอมรับความจริงอยากจะหลีความวุ่นวายออกจากเมือง ถ้าอยากเข้าป่าก็เดินทางอ,อต่างจังหวัดไปอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่งไม่ขอบอกเวลานั้นก็ปรายกฏว่ามีท่านสุภาพสตรีมากอายุอัตมาเองก็เวลานั้นก็สี่สิบปีเสร็จแล้วแก่แล้ว <c oughs> ในเกณฑ์แก่คนหนึ่งก็เห็นว่าแก่แล้วไม่เห็นก็ไม่ทราบแต่ว่าตัวเองเห็นว่าแก่ ตัวเองเห็นตัวว่าแก่มาตั้งแต่อายุสามสิบปีเมื่อถึงอายุสามสิบปีก็ตัดเ่อนการแต่งงานคิดว่าถ้าเราจะแต่งงานก็ควรจะแต่งมาก่อนถ้ามาแต่งกันตอนช่วงสามสิบปีไปแล้วมันแก่เกินไปธรามากินไม่ทันลูกมันจะตโตก็ตายก็เลยมีคิดอารมณ์ตัดความแต่งงานตนะั้งแต่บัดนั้นไปต้นมาคือไม่สนใจเรื่องนี้ ไอไปอยังไงจะมายังไงก็ช่างเถอะแต่ว่าเวลานั้นก็ดีรู้สึกว่ามีคนเขาก็ไม่ได้สนใจนักหรือว่าเขาจะสนใจก็ไม่ทราบาตมาไม่ได้สนใจกับเขามาแต่ละปีพศ2 5 3พถึงพศ2 5 8 8นี่มีคนทุกระดับชั้นแคไปไปมา,มา,มาบางคนก็ถามว่าจะศึกไหม ถามว่าฉันศึกจะทําอะไรจะแต่งงานด้วยหรือเขาบอกว่าใช่ที่ถามอย่างนี้บางคนก็เด็กเกินไปยังเรียนหนังสือชั้นมสองมสามเธอก็ถามมห้ามกเธอก็ถามนี่ค,คนที่คนอยากการเรียนแล้วก็ถามต่างคนต่างถามกันเยอะก็มานั่งคิดในใจว่าคนพวกนี้ทําไมไม่มองดูคน เราเป็นคนป่ก่ขนาดนี้แล้วทำไมจะมาสนใจกับเรานี่เปการหนึ่งพระที่ต้องศึกพเพรื่องนี้มีมากแต่ศึกไปแล้วก็ผิดหวังคําว่าผิดหวังหมายความว่าอาจจะไม่ผิดหวังจากบุคคลคนนั้นแต่ผิดหวังจากความสุขเป็นความทุกข์ที่เธอตัดสินใจศึกไปแต่งงานมันก็พบแต่ความทุกข์มากขึ้นแทนที่เป็นความสุข บางคนที่มีปัญญาหน่อยเคยจดหมายมาบอกบ้างมาบอกตัวตัว,ตวเองบ้างเพราะว่าคารวาสูแปลผู้ครองเอนคือคารวาสคารวาสแปลผู้ครองเอนมันทุกข์หนักจริงๆมันมีทุกข์มากก็ศึกษาเดินทุกมาเมื่อประสบกับความทุกข์ของเพื่อนจริงจังแบบนี้ก็ยอมรับต่อถือว่าเป็นความจริงฉะนั้นเมื่อใครเขาจะไปใครเขาจะมาก็ไม่สนใจใครเขาจะพูดอะไรก็ตามแล้วก็เฉยถือว่าเราเป็นพระ พระพูดกับคนคนพูดกับพระเขาจะพูดแบบไหนเป็นเรื่องของเขาดูตัวอย่างภาษาดิบทรจำเรื่องราวของภาษาดิบรท่านได้ที่ตนเดินทางมาแล้วก็ติดตกค่าระหว่างทางก็มีหญิงงามเมืองท่านหนึ่งพาไปพักที่บ้านความจริงอาจจะไม่ใช่หญิงงามเมืองนะอาจจะเป็นเสรีฐีอาจจะเป็นหญิงเสรียรท่านหนึ่งเป็นไหม่หรือเปล่าก็ไม่ทราบให้ไปพักที่บ้าน แต่คืนนั้นท่าน,นแสดงอาการต่างๆทุกอย่างว่าท่านต้องการจะเป็นพัญญาของภาษาริบุตรเวลานั้นพระเพิ่งเกิดใหม่ๆเขาไม่รู้จักเขาไม่เป็นพระภาษาริบุตรท่านก็เฉยในทีสุดท่านก็กลับเช้าท่านก็กลับกินข้าวแล้วก็กลับไปต่อมาก็มีท่านหนึ่งท่านสุนทรสมทุทรองน,นี้เป็นพระอาหารที่มีความพิเศษ มารดาพราหญิงพระสยาเขาโทษหญิงงามเมืองทำมาพระหวังจะลอยทานศึกเพราะว่ามารดาเป็นไม่บิดามารดาเป็นมหาเศรษฐีมีลูกชายคนเดียวต้องการใ้เคราวสมบัติขึ้นไปอยู่บรสาสตท์เจ็ดชั้นหญิงคนนั้นก็แสดงลีลาว่าหญิงที่มีความรักชายแสดงการเกี่ยวชายมีสีิอย่างเธอก็สแสดงทุกอย่าง เธอก็บอกว่าถ้าหญิงทําอย่างนี้แสดงว่าหญิงคนนั้นต้องการชายคนนี้มาเป็นสามีแต่ว่าเธอก็บอกด้วยแสดงด้วยบอกด้วยแสดงด้วยท่านสนทาสมดเวลานั้นยังเป็นปุถุชนยังไม่ได้เป็นพระโสดาบันก็พิจารณาไปทั้งอาการของหญิงคนนั้นแลวทราบความต้องการของหญิงคนนั้นก็เกิดธรรมสังเวกคิดว่าอารมณ์เป็นทุกข์ของคนเกิดขึ้น เรื่อการอย่างนี้แปลงการเรื่องความทุกข์เมื่ออยู่ตัวคนเดียวมันก็เป็นทุกข์อาการแก่เป็นทุกข์อาการป่วยไข้มนสบายเป็นทุกข์อาการรารทน้ไม่ค่อยจะสมหวังเป็นทุกข์ความพัดพลาดจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์กาหญิงคนนี้ไม่ได้คิดเึงความทุกข์ที่จะประกอบกิจการงานเพื่อตนความทุกข์ก็มาค้าคร้าบแบบนี้ยังจะหาทุกข์ต่อเธอพิจารณาเรื่องทุกข์ต่อไปในที่สุด ท่านสนทานก็ตัดสมุตัดกิเลสไปสมุทรเถรานเป็นพระหานไปกรอบวัญญาณไปชมิทยานห้อทางหน้าจั่วไปจำประวัติของท่านองนี้ได้อัตมาไม่ใช่ท่านองสองพระสารีบท่านเป็นพระอรหันต์ไม่อกษาวกมีบุญญาธิการมากอัตมาไม่เท่าท่านมื่อหงียนก็ได้แสดงมาพระสารีบทก็ทำโง่ไม่ทราบ เขาพูดยังไงมาก็ไม่รู้เรื่องทำเฉยๆวางตนเป็นพระเขาก็ไม่กล้าเข้ามาปล้ำพระอาตมาก็คิดว่าภาษาที่บทท่านทำอย่างนี้เราก็ทําบ้างจะเป็นไรไปแล้วก็ต่อมาเรื่องของท่านสุนทรสมุทรนั่นเขานแสนดงชัดแสดงออกเลยว่าเขาต้องการท่านเป็นสามีเขาแสดงทุกอย่างที่ผู้หญิงต้องการให้ผู้ชายเป็นสามีเขา เขาแสดงการยังไงเขาก็แสดงมาแล้วอธิบายอาการอย่างนี้ก็ใช่อ,าาอย่างนี้ก็ใช่ท่านมองมามองไปมองธรรมสังเวถ้าจะมามีกําลังใจไม่ถึงพระสุนทรสมุทรกันได้แต่เข้าจุดวางเฉยคิดว่าเราเป็นพระเราเป็นพระภาวานาไว้อย่างเดียวว่าเราเป็นพระไม่ควรเราเป็นพระไม่ควร ก็รวงความบางคนทุกประเภทค,คล้ายๆกับพระพุทธเจ้าวันจะจะม,มารู้เอภิเสกสัมมาสัมโพธิญาณทิดาเขาไมายามมน,นแสดงเป็นสาวน้อยบ้างสาวรุ่นรุ่นเป็นสาวใหญ่บ้างเป็นหญิงที่ตแต่งงานแล้วบ้างก็มีอาการคล้ายกันเหมือนกันทุกอย่างแต่ว่ามากกว่า <c oughs> ก็เป็นมากเราก็ทําเฉยๆในเมื่อทาเฉยจิตก็ไม่สนใจจิตว่างเฉยจริงๆ ไม่หวั่นไหวไปตามเขาคิดในใจว่าเราแก่แล้วเราแก่แล้วเราหนีความวุ่นวายมาจากกรุงเทพเรามาอยู่เมืองเล็กๆถ้าเมืองลเล็กมีความวุ่นวายมากเราก็เข้าป่าต่อไปกำลังคิดจะ่เียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัทมีวันหนึ่งนำบรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัจทจริญพระกรรมฐาน ขณะที่มันได้ย่าโยมพุทธบริษัทเขาเริ่มเข้าจดสงบจิตตอนนั้นเขาทาจิตสงบเหมือนกันปรากฏจิตลัดออกจากร่างกายทันทีแต่มันพุ่งลงเลยพุ่งลงท,งทันทีลงไปไหนไปสนามต้น,น,ตอนอยิ้วมันพุ่งลงเลยว่าปลืดลงทันทีถ,ถึงป่างอย้่ป่างอยู่ในเมืองนรกมือกําลังจะเข้าไปแตะ ตอนอยู่เวลานักเรียนพระออกจากจุลามุนีพุง่งบัสเหมือนกันท่านมาไวมากถึงก็จับมือกระชาขึ้นจุลามุนีไปนี่ระบรรดาท่านพุทธบริษัทนั่นเขาแสดงออกแต่จิตไม่ได้ยอมรับ <c oughs> จิตไม่ยอมรับด้วยวาจาก,ก็ไม่พูดเรื่องนั้นด้วยอาการต่างๆก็ไม่แสดงด้วยกลิ่นข่าวของบาปึงแสดงในอาการอย่างนั้น, <c oughs> นระบรรดาท่านทุกท่าน มาคราวนี้ก็เหมือนกันตามนิมิตเพื่อความฝันตามนิมิตเพื่อความฝันก็บอกว่าพระท่านคุยเรื่องบาปคุยกับท่านถึงแม้ว่าจะปฏิเสธเขาก็หาทางนํารงนรกเหมือนกันเรื่องนี้เขานํามาเล่าเป็นดาสูท่านบรรดาท่านพุทธบริษัทฟัง <c oughs> จะได้ทราบว่าขึ้นชื่อว่าบาปบรรดาท่านพุทธบริษัทถึงแม้ว่าเราจะไม่ทําแต่เราเข้าไปอยู่ในกลุ่มเขาบอกคนผู้ทําบาป กลิ่นของบาปก็เข้ามาถึงตัวเหมือนกันแต่แค่กลิ่นไม่เป็นไรบันดาเท่พุทธมิสัยทั้งหลายระวังจะลิ้มรสของบาปถ้าลิ้มรสของบาปแม้จะจิบนิดหน่อยก็ตามต้องลงนรกท,ทันทีเรื่องนี้ก็ขอผ่านไปมาเล่าเรื่องการ,รมขวนควายต่อเมื่อออกมาจากสถานที่นั้นแด้แล้วก็มีความสงสัยว่าท่านทั้งสองนี่เิ็ขใายท่านสวยจริงๆ เป็นผู้ชายสองคนสวยหน้าตาเรียบร้อยมันญาติดีมากก็ถามท่านผู้มีคนที่จับตัวดึงขึ้นมาจากปล่องลงนรกแล้ก็บอกว่าฉันคือพระอินทร์พ่อของเธอก็กราบท่านความจริงพ่อก็ต้องเป็นพ่อ <c oughs> ท่านเป็นพ่ออยู่เสมอถ้ามีความห่วงใยเป็นปกติไม่ได้ห่างได้ถามว่าท่านว่าเป็นใครท่านนั้นก็ยิ้ม บอกท่านเลยตอบว่าผมพอเปลี่ยนตัวเป็นตัวปกติหน่อยเดียวพอแต่งตัวสภาพร่างเข้าร่างกายปกติท่านก็จาไม่ได้เสีเยแล้วหรือก็กราบเรียนถ่าบอกจาไม่ได้ถ้าบอกผมก็คือพี่พุทธยังไงเล่าติดตามคุณมาเนี่ยตากับคุณพ่อห่วงคุณเพราะเรื่องนี้ถึงแม้จะเป็นนิมิตคุณก็จําไว้ว่ามันเป็นความจริงมันตรงกับความจริง ก็ขอบคุณท่านอสองท่านอสองก็ประคับประคองเดินสองข้างไปมาที่สุดเวลานั้นก็มีความรู้สึกว่าเรานี่เร็วมากกรรมอาจจะเกือบจะพาลงนรกไปแล้วแล้วขอแก้ตัวกรรมที่มีบุญของเราอยู่เมื่อสักครู่นี้เรานอนภาวนาเราตั้งใจใหขึ้นไปเบื้องสูงสุดก็ตั้งใจรวบรวมกำลังใจ แต่บรรดาท่านผู้ฟังั้งหลายจิตมมนก็หยาบตลอดเวลามันไม่ยอมละเอียดมันหนักมากคล้ายๆกับจิตที่ประกอบด้วยสมาธิเกี่ยวกับฌานโลกีมากกว่าวิปัสนาญาณคือจิตอาจจะเป็นฌานสมาบัติได้แต่วิปัสนาญาณน้อยไปหน่อยเพราะตอนก่อนจะภาวนาไม่ได้พิจารณาให้ให้เรียบร้อยซะก่อนคือตัดจะตัดสินใจไม่ถึงที่สุดจิตก็หยาบ หลักในฌา,า,านวิปัสนาญาณอ่อนร่างกายไม่สามารถจะขยับตัวได้ก็ใช้กําลังใจถึงที่สดเปลี่ยนไปเป็นมาสามรถะบ้างรัสนาบ้างตีกันไปตีกันมาประเดี๋ยวหนึ่งจิตเคลื่อนจากร่างได้ออกมาเป็นกายแต่กายหยาบมากเป็นเนื้อเป็นหนังตามปกติไม่แพรวพราวปรนยับไม่เบาเมือนสมัยก่อน คำว่าสมัยก่อนหมายความเมื่อช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันดีกว่ามากเวลานี้กับหยาบก็มีความรู้สึกท้อใจคิดว่าเราเลวมากแล้วเรานี่กรรมต่างๆแม้จะเป็นเศษของกรรมต,มตามตามเข้ามาสนองและกรรมที่เราไม่ได้ทําแต่ว่าเข้ามาปรึกษา,ห,ารหรือเราปฏิเสธก็ยังสามารถทําให้กายหยาบขนาดนี้กายไม่ได้อิดพออย่างนี้เราก็ไม่สามารถจะขึ้นเบื้องสูงได้ เวลานั้นก็มีเสียงกล้ององอกมาจากอากาศบอกว่าไม่เป็นไรหรอกเธอเธอต้องขึ้นได้แต่ต้องขึ้นบันไดจะลอยขึ้นอย่างสมัยก่อนที่ลอยขึ้นนลอยขึ้นไม่ได้วันนี้หยาบมากเวลานั้นก็คิดในใจว่าเราเร็วมากเขาไม่สามารถจะไปเบื้องสูงได้ท่านก็ตอบว่าไปได้ ยังแม้ว่าเวลานี้กําลังใจจะหนักในสมาธิจะอ่อนในวิปัสนาญาณแต่ในการก่อนเธอก็เคยตัดแล้วว่าสังขารไม่มีความหมายร่างกายของเธอเองไม่มีความหมายร่างกายคนอื่นไม่มีความหมายร่างกายของสัตว์ไม่มีความหมายเธอก็ตัดสินใจละทรัพย์สินมาแล้วทรัพย์สินกองใหญ่ที่ของมีค่ามากมีเพชรยินดามาก เธอก็ทิ้งมาแล้วเธอไม่สนใจเธอมีสิทธิ์ที่จะไปเบื้องบนสูงสุดได้แต่กำลังใจของเธอหนักในการตัดรื่องโลภความโลภโทสะความโกรธแต่ว่าอ่อนวิปัสสนาญา,าในการตัดโมหะความหลงถ้าไม่เป็นไรไปได้แต่ต้องกายยาแบบนี้ต้องขึ้นบันไดว่าเดี๋ยวหนึ่งจะมีบันไดามาพอเสียงท่านพูดจบก็มีบันไดทอดมาแทนที่มันจะเป็นบันไดแก้ว ก็เป็นบันไดอีกบกปูนบันไดใหญ่มากแล้วก็มีเสียงบอกว่าเธอจงขึ้นไปแล้วก็ลงมาพร้อมกับเปสการีถามท่านว่าทําไมต้องเป็นอย่างนั้นท่านบอกว่าเธอเวลานี้เธอตัดสินใจว่าเธอจะไปไม่กลับทําบันไปไม่ได้เพราะวาระยจะไม่ถึงงายของฉันต้องเสร็จก่อน งานตามคำสั่งตง้องเสร็จงานก่อสร้างเสร็จต้องทํางานเกี่ยวกับธรรมะสอนกรรมฐา,านต่อไปก่อนอีกกี่ปีให้กําหนดตายแน่นอนไม่ได้แต่จะต่อให้ครั้งละสิบปีก็เป็นว่าในเมื่อไปไม่ได้ก็อยอมรับว่าไปไม่ได้จิตใจก็ยอมรับว่าขึ้นไปแล้วจะลงมาพร้อมกับเปรสการี <c oughs> ก็ยังเล็กในใจว่าท่านเปรสการีท่านเป็นมัสโดาบันตายเมื่อสมัยพระเจ้าอย่างทรงประชนอยู่เวลานี้สาวกของ์สมเด็จพระรมครูผโคเป็นรุ่นพี่องค์นี้ท่านไปนิพพานแล้วหรือยังก็มีเสียงนั้นตอบว่าเปรษการียังไม่ปนิพพานเธอยังอยู่ที่สวรรค์ชั้นดุสิตแต่ว่าเวลานี้ขึ้นไปท่องเที่ยวที่นิพพานแล้วเธอขึ้นไปแล้วจงกลับมาพร้อมกับเปรษการี พอบันไดทอดมาก็จะขึ้นบันไดวเวลานั้นก็มีพระองค์หนึ่งมายืนกใกล้ๆเดินคู่กันไปตามนิมิตบันไดท่านพุทธบรยษัทไม่ชริตไม่เฉดเด็ดนิมิตก็หมานความฝันเป็นการแสดงออกของท่านเราไม่สามารถบังคับได้ตามความรู้สึกว่าพระองค์นั้นคือพระมหากรสท่านเดินควบไปก็ค,คือว่าคุมไปอีกองค์หนึ่งอยู่เบื้องหลังห่างออกไปประมาณทักสองวา นั่นมีความรู้สึกว่าองค์นั้นทำมหามุคลาเ,เป็นพระมหามุคลาที่องคหนึ่งเดินดยึดไว้ค่อยๆเดินแต่ตัวก็เบาถึงไม่ร่างกายจะหยาบตัวเบาไม่รู้สึกหน่อยไปเดียวเดียวก็ถึงยอดเมื่อถึงยอดแล้วมุงม่งมุ่งไปขนาเห็นพระาธนานางโยู่สวยตสวยงามมากไปแสงสว่างมากพระนี้นักปฏิบัติทุกคนก็ทราบแล้วว่าเป็นใคร แล้วก,ใก็ใกล้ๆเชียงบันไดที่ขึ้นไปอยู่ขวาม,มือปรากฏมีนางฟ้าท่านหนึ่งสวยงามมากแปลพา,พา,พาเป็นระยับเสียงพระบอกว่าคนนี้ยังไงล่ะที่มีนามว่าเปรศการีหลังจากนั้นก็ขึ้นไปกราบพระกราบเรียนศึกษาวิชาการต่างๆตามที่คนที่จะศึกษาท่านก็แนะนำตามสมควร แนะนำถึงลีลาที่จะพยายามนำคนให้ไปสวรรค์ให้ได้เป็นอย่างต่ำอย่างกลางไปพรมธโลกให้ได้อย่างสูงสุดห้ตัดสินใจบายมรรพานแต่เขาจะไปได้หรือไม่ได้ก็ตามให้มีความเข้าใจเรื่องนิพพานไว้ให้มีความรักนิพพานไว้่านบอกว่าทุกคนถ้ารักนิพพานทุกคนก็ตั้งใจทำความดีหนึ่งจะพยายามตัดโลภะความโลภโดยการให้ทาน สองพยายามตัดโทสะความโกรธวยการศักษาสิ่มีเมตตานำหน้านสามตัดโมหะความหลงในการพิจารณาตามความเป็นจริงเขาค่อยๆทำค่อยๆตายค่อยๆละเทเล็กน,น้อยแต่ที่สุดก็มีผลใหญ่ก่อนที่จะตายเขาอาจจะเปาานืนพระ้ารหันก่ผนผนอนแล้วก็พรินิพานถ้ายังไปีินิพานไม่ได้แต่บุญยอ่อนเขาข้าสวสวรรค์เขาก็มีความสุข ถ้ามีกําลังใจอย่างกลางก็ค้ั้งครั้งพรมโลกก็มีความสุขต่อต่อมาท่านก็ย้ําว่าอย่าลืมนะาการที่ฉันสั่งให้ทําคอยทำตามนั้นแล้กฎของกรรมของขวายดักกรรมต่างๆมันจะตามมาอีกเยอะให้ไปสร้างสำนักสอนพระกรรมฐานที่ท่าลานเพราะคณะสิทธิ์ที่นั่นมีกำลังใจสูงมาก ถ้าต้ักสอนที่ได้คุกคนที่ไม่ใช่สถานที่จะใช้เวลาชำระจิตให้ตัดกิเลสเป็นสมุทติพระอรหันเขาจะค่อยๆตัดไปทีละน้อยยก็อย่าพึงหวังว่าจะต้องบังคับว่าทุกคนจะต้องเป็นพระอรหันต์แล้วทุกคนจะต้องเป็นพระโสดาชิทาคานาคามีแต่ว่าพยายามแนะนําให้สร้างรักษาความดีที่เรื่อยไปในที่สุดบุญกุศลก็จะช่วยเขาให้พ้นจากความทุกข์ หลังจากนัานมาท่านก็นแนะนาว่าการสร้างอาคารเนะี่ยเป็นกําลังมีความสาคัญให้คนทุกคนนี้เข้ามาในวัดมีความสุขตามสมควรหนึ่งมีที่พักสองมีที่ฟังธรรมะสามมีที่บำเพ็ญกุศลและประชาชนที่มาเมื่อเกิดความสุขจิตใจก็จะจับเกิดมีมีติความเรื่องใสเกิดขึ้นในรูปของวัดนในพระของวัดมันจะเป็นพระพุทธโลกดีพระสขขงฆ์ก็ตาม ในเมื่อจิตเขาจับวัดเป็นอารมณ์ก็ตามจับภาพอารมณ์ก็ตาม <c oughs> ก็ถึงว่าเป็นอนุสติที่มีความสําคัญเป็นบุญใหญ่ <c oughs> หลังจากนั้นท่านก็บอกว่าถึงเวลาแล้วนี่จะนั่งบนนี้นานไม่ได้นะต่อไปจนคิดตามนี้ว่าจะมาเที่ยวนามาได้และการตัดสินใจจะมาอยู่นามาไม่ได้วันนี้ที่หนักเกินไปที่ต้องมีร่างกายหยาบต้องขึ้นบันไดเพราะว่าเธอตัดสินใจ ว่าจะเลิกเกิดต่อไปขออยู่ที่นี่เนี่ยถึงกว่าเป็นเป็น,ปนจุดสุดท้ายว่าจะมาแล้วไม่กลับกฎอันนี้ยังตัดเธอให้มีความหนักไม่โปรงไม่ไม่แจ่มใสาตามเดิมตอนนี้ไปก็จงเลิกคิดว่าเราจะมาจริงแหละแต่ว่าถ้าร่างกายหมดชีวิตเมื่อไรเราจะมาที่นั่นให้มันหมดไปตามวาระของมันไม่จะปล่อยให้มันตาย นี่เธอตั้งใจจะปล่อยร่างกายตายนี้นก่อคงกรรมอันนี้ไม่ถูกพอาะท่านแนะน,นําตามนี้รัพรลดาท่านพุทธเวชัตท่านบอกว่าเอา้าไปคุยกับเบสกาลีได้เพราะเขาบอกเขาเป็นสาวกรุ่นพี่ของเธออายุแก่กว่าเธอสองพันปีเศษ <c oughs> ยิงเขาเา้าไปหาท่านเบสกาลีถามด้ว่าท่านมีความสุขมากไหม ท่านบอกความสุขที่สุดข,ของท่านก็คือนิพพานเวนลานี้ท่านเป็นนางฟ้าจุดท่านดุสิแตแพรวบอกว่าทัานดุสิตที่มีความสุขแต่ความสุขจริงไม่ได้มีเลยเพราะยังมีความทราบว่าการเป็นเทวดาและเป็นนางฟ้าก็ตามต้องมีการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะท่านมีความเบื่อในความเกิดเป็นคนเกิดครั้งหลังนี่แค่อายุสิบเก้าปีท่านก็ต้องตาย เมื่อกว่าจะถึงอายุสิอายุสิบเก้าปีก็ทำไประกอบปิการหนักการหนักต้องทํามาหากินมีอาชีพเขามารัดตัวต้องเอาใจชาวบ้านที่บางบางคนก็ไม่มีเหตุไม่มีผลคนทุกคนไม่ใช่มีเหตุมีผลเสมอการถ้าคนใดมีเหตุมีผลเราไปสัมผัสด้วยเราก็มีความสุขแต่คนไม่มีเหตุไม่มีผลก็สร้างความหนักใจยังมีความเบื่อในการที่จะเกิดมีร่างกายต่อไป ร่างกายก่อนนี้มันจะเกิดมันก็เต็มไมบริยความทุกข์อยู่ในคันมันด้ก็ทุกข์หนักออกจากคันมันดาและช่วยตัวเองไม่ได้ก็ทุกข์หนักตอนโตขึมาวิ่งได้เดินได้ก็มีทุกข์พอประ,ปะกอบกิจการงานได้กับเพิ่มการงานเหนื่อยก็มีทุกข์มากไม่มีอะไรเป็นสุขขณะที่มีร่างกายอยู่ก็มีแต่ความป่วยไข้ไม่สบายหาความสุขไม่ได้ ความหิวก็เป็นทุกข์ความกระหายก็เป็นทุกข์ต้องทำมาหากินการทำมาหากินต้องเหนื่อยยากก็เป็นทุกข์ต่อมาแม่ตายแม่ตายเกิดความเศร้าโศกเสียใจงานทุกอย่างของแม่ที่ทำก็รวงตัวที่ท่านจะเป็นงานสองคนมีอยู่ตัวคนเดียวกันก็เป็นทุกข์ก็วงความว่าในเมื่อเ,เป็นนางฟ้าพ้นทุกข์จากความเป็นคนแต่ก็ยังมีโอกาสที่จะดันตัวกลับไปทุกข์ใหม่จะไม่ต้องการต้องการานิพพาน ทุกวันเธอองบอกว่าต้องเห็นพระพุทธเจ้าต้องมานิพพานให้เห็นพระพุทธเจ้าแล้วก็เห็นพระอาหารหันตสาวกถ้าได้เห็นแล้วสองอย่างนี้อารมณ์เป็นสุขงานเธอไม่มีทุกวันต้องมานิพพานก็าถามท่านว่าเขาบอกเขาคุยกันว่านิพพานศูนย์ท่านมายืนยันนิพพานเพื่ออะไรท่านยิ้มๆแล้วก็ตอบว่าเรื่องขอกเขาก็เรื่อง,ของเขาทิจจ้า เรื่องของเราก็เรื่องของเรา <ivan. S 1> ติจันเราจะไปะสนใจ miners, เรื่องคนอื่นเรื่องของเราคนเดียวก็เราก็ทนไม่ไหวแล้วเพียงแค่เราคิดกับพิจารณาตัวเราเองแล้วก็พิจารณาไม่ทั่ววันหนึ่งวันหนึ่งร่างกายเปลี่ยนแปลงไปอะไรไปบ้างมีอะไรสุดโทมบ้างมีอะไรเกิดใหม่บ้างโรคอย่างนี้หายไปโรคใหม่เกิดขึ้นร่างกายส่วนนีน้หา,ายไปร่างกายใหม่เกิดขึ้นมันเกิดมันดับมันดับมันเกิดเกิดแทนกันมันนี้แค่เราจะดูแค่นี้ก็ดูไม่หมด ทำไมจะต้องไปดูคนอื่นเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งจงดูว่าความโลภมีไหมสนใจใจของเราความรักระหว่างเพศมีไหมความโกรธมีไหมความหลงมีไหมให้ดูว่าทานการประจักษ์มีความเข้มข้นดีไหมจิตใจติดในลาบหรือเปล่าถ้าจิตใจติดในลาบถือยังมีความโลภใช้ไม่ได้ยังมีความแล้วมีความรักระหว่างเพศไหม ยังมีความรักในระหว่างเพศใช่ไม่ได้แล้วมีความรักร่างกายเราไหมเห็นร่างกายดีจะทรงตัวต่อไปมีไหมถ้ามีใช่ไม่ได้ก็ลงความแค่ดูกายของเราวันหนึ่งก็ไม่พอจะดูทําไมต้องไปดูคนอื่นเขาจะมีความรู้สึกเรื่องนิพพานเป็นยังไงเป็นเรื่องของเขาเรามีความเข้าใจตามความจริงว่านิพพานมีอยู่เวลานี้ฉันนั่งเร่นิพพานก็ท่านบอกว่าเขาคุยแค่นี้นะกลับกันเถอะท่องพากันกลับมาพระโมคคัลลาบะ กับพระมหากรสบกับมาส่งถึงเชบ,บันดาลบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเรื่องนี้ก็จบเวลาลีบสามสิบนาทีพอดีจะหมดขอ,ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิพิพัฒนาม,มมงคลสมบูรณ,ณ,ณ์ผลผลจงมีแดบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี